สวัสดี สวัสดีครับ เพิ่งกลับมาถึงบ้านครับ อยู่บนถนนประมาณชั่วโมงครึ่ง กับระยะทางที่จริงๆแล้ว ประมาณ 20 นาทีก็ถึงบ้านแล้วอะ ไปถ่ายสกู๊ป หนังชื่อ Bohemian Rhapsody เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ อีกแป๊บหนึ่งหนังจะฉายนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ เป็น ชีวประวัติ ของ Freddie Mercury นักร้องนำวง Queen นะครับ We are the champions my friend นะครับ เดี๋ยวรอดู วันนี้มี เรื่องแบบ หงุดหงิดเซ็งๆนิดหน่อย ฟังไหมเราฟังไหม คือเราจะบอกว่า จริงๆแบบ เราว่าเราเป็นคนที่มีชีวิตที่แฮปปี้มากเลยนะ แล้วเราก็ มีความสุข กับชีวิตเราตอนนี้นะ จริงๆก็มีความสุขมาตลอดแหละ คือเราทำงาน เก็บเงิน แล้วเราก็ไปเที่ยวใช่ไหมคือเราเป็นคนชอบท่องเที่ยวมากอะ เราก็ เดินทางบ่อยๆอะไรเงี้ย เราก็โดนคำถามบ่อยๆว่า เอาเงินที่ไหนอะไปเที่ยวอะ ไม่เห็นมีงานเลย ทำไมเที่ยวบ่อยจัง อะไรเงี้ย คือเราก็อยากจะบอกว่า การที่คุณไม่เห็นว่าเราทำงานน่ะ ไม่ได้แปลว่า เราไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงคือสมมุติว่าใน1เดือนเราเที่ยว10วัน อีก20วันที่เหลือคือ เราทำงาน แล้วเราก็จะโดนถามแบบวนแบบลูปเดิมแบบเนี้ย ลามไปสู่ ไอซ์ไม่ทำเพลงใหม่ เบรกหยุด ไปเลยหรือเปล่า ลาวงการหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือมันเป็นประเด็นที่ มันถูกสร้างขึ้นมาทางนั้นเลยอะจริงๆนะคุณนะจริง คือเราไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยอะ คือจริงๆอย่างเรื่องเพลงเงี้ยคือเราแค่พักไม่ทำซิงเกิลเดี่ยว หมายถึงว่าซิงเกิลที่เป็นของตัวเราเอง แต่เราไม่เคยหายไปไหนเลยเว้ยเหมือนที่เราให้สัมภาษณ์อะ คือเอาจริงบุพเพสันนิวาสเพิ่งกี่เดือนเอง ฮะแล้วเพลงละคร เพลงโฆษณา ธนาคารที่เราเพิ่งร้องไปเนี่ยเพิ่งกี่เดือนเองคือ เราทำเพลงตลอดนะเว้ย เพียงแต่มันไม่ใช่ซิงเกิลที่เป็นของตัวเราเองเท่านั้นเองอะ แต่เวลาเราแบบโดนถามโดนสัมภาษณ์โดนอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่าชีวิตเราแม่งแบบ happy มีความสุขดีเรามีงานเรามีเงินเราทำงาน คือถ้าคนที่อยู่แบบรอบตัวเราอ่ะจะรู้ว่าแบบเดือนนึงเราแบบร้องเพลงเดือนนึงแบบ10งาน แบบบางเดือนแบบ15งานคือแบบ16ปีที่ผ่านมา เอาเฉพาะงานร้องเพลงนะคือเดือนนึงขั้นต่ำ10งานเราทำงานตลอดเลยอะ แต่เวลาเราโดนถามอะ เราโดนถามเหมือนแบบ ไม่มีงานทำหรอ ไม่เห็นเลยอะไรเงี้ย คือ มันไม่ผิดที่คุณจะไม่ได้เห็นชิ้นงานเราแต่การที่คุณไม่เห็นชิ้นงานเรา ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ทำงานนะเว้ย มีคนบอกอย่าไปแคร์ดิจริงๆไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าจริงๆบนพื้นฐานชีวิตเราอะเรามีความสุขอยู่แล้วเราพูดจริงเรามีงานเรามีเงินเราเลี้ยงดูครอบครัวได้เรามีรายได้เลี้ยงดูชีพชอบอะไรเงี้ย แต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องอยู่ในสังคมที่ มีคนพยายามยัดเยียด ความแบบ ให้รู้สึกว่า ชีวิตมันแย่แล้วเนี่ย ใส่เรา นึกออกปะ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นทำไม คนในสังคมไม่อยู่กันแบบ ให้กำลังใจกัน หรือว่าส่งเสริมความรู้สึก ที่ดีซึ่งกันและกัน แล้วเวลาเราแบบ ไปงานแต่ละที่คือจริงๆเราเป็นคนแบบ เราเป็นคนไม่ชอบเป็นข่าวอะแล้วเราก็คืองานหลักๆของเรามันก็ไม่ได้อยู่ในสื่อขนาดนั้นหมายถึงว่าเราทำรายการทีวีเราอะไรแต่ว่าเราไม่ได้ไปงานอีเวนท์ที่แบบเป็นสื่อสัมภาษณ์อะไรขนาดนั้นนะนึกออกไหมอะ คือเราก็มีความสุขของเราดีแต่เวลาเราไปงานอีเวนท์ที่แบบเป็นสื่อสัมภาษณ์ทีไรเราก็จะโดนประเด็น ต่างๆที่เวลาแบบมีคนมาคอมเมนต์ก็จะคอมเมนต์ให้รู้สึกแบบ ชีวิต ดาวเหลือเกินมันไม่มีอะไรทำแล้ว มันโอ้ยมันหมดแล้วมันแบบ เฮ้ยคุณไม่ได้ดูงานเราปะวะ เรา โอ้โหเราว่าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบ ทำรายการทีวีแบบ เยอะที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เด้อ แล้วเราก็ร้องเพลงแบบ โอ้โหแบบ เอาง่ายๆเราว่าเราเป็นหนึ่งในนักร้องที่แบบ ไม่เคยหยุดร้องเพลงเลยอ่ะคือทุกพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราร้องเพลงตลอดเลยอ่ะ แต่แบบ ทำไมต้องยัดเยียด ความดีฟดาวเหล่านั้นใส่เราวะ อะไรเงี้ย คือ overall โดยมวลรวมเรามีความสุขดีนะเว้ยแล้วนี่เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวอีกแล้วเนี่ยแล้วเราก็ นี่เราก็เพิ่งเสร็จงานมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปร้องเพลง คือชีวิตเรามันก็วนอยู่ในลูปเนี่ยมันก็มีความสุขดีอะแต่เรารู้สึกแบบ ทำไมในเซอร์เคิลชีวิตของเราที่มีความสุข มันต้องมีคนพยายามที่จะยัดเยียด สิ่งที่มันทำให้ชีวิตเรา ดาวลงไป แบบนั้นด้วยวะ อะไรเงี้ย ใช่ไหม ไม่ดีเลยอะเราควรอยู่ในสังคมกันแบบ ส่งเสริมความรู้สึกซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนก็แค่ อาจจะอยากระบาย แล้วก็ เห็นเราอยู่ในสาธารณะก็เลย เป็นจุดหนึ่งที่เอามาระบายได้อะไรเงี้ยหรือเปล่าวะ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ แฮปปี้ดีเดี๋ยวรอดูทริปที่เราจะไปเที่ยวแล้วกันนะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเที่ยวอีกแหละ นะ เราก็ชอบเที่ยวของเราส่วนเรื่องเพลงไม่ต้องห่วงเรานะครับ ไม่ต้องห่วงจริงที่รักจ๋าคือ การที่ไม่ได้ทำซิงเกิลของตัวเอง ไม่ใช่ไม่ร้องเพลงเลยนะจ๊ะ คือ1งานจ้างร้องตลอดอยู่แล้วนะจ๊ะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์2เพลงพิเศษเดี๋ยวก็มีนะจ๊ะเดี๋ยวก็มีเพลงละคร เดี๋ยวก็มีซิงเกิลอะไรออกมาถ้านับดูจริงๆแบบ ไม่เกินแบบ6เดือนเดี๋ยวก็มีให้ฟังนะจ๊ะ ไม่ต้องกังวล นะครับ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้แบบ บางทีแบบ คำพูดของคนนะเนาะ ทิ่มแทงหัวจิตหัวใจกันนะเนาะ จริงๆแล้วพูดแต่สิ่งที่ดีๆให้กันดีกว่า เนอะ ให้มีความสุข เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป The Max นะครับสดนะครับ เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะ มีอะไรอยากถามเราไหม บางคนที่เห็นงานเราก็บอกว่าใช่พี่ไอทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อนอยู่แล้ว เนอะ คือ เอาจริงวันที่ไปเที่ยวยังเป็นวันที่ทำงานเลยอะคือปกติเวลาไปร้องเพลงตามต่างจังหวัดก็คือเป็นคนชอบเที่ยวไง ก็เลยไปเที่ยวก่อนแล้วก็ไปทำงานแต่ว่าเป็นคนไม่ค่อย คืออย่างใน IG เนี้ยที่คุณดูอยู่เนี่ยเราไม่เคยลงรูปการทำงานเลยอะเราลงรูปเฉพาะเวลาไปเที่ยว คนก็เลยเข้าใจว่าเราไม่ทำงานมั้งเนาะ คนก็เลยเข้าใจว่าเราเที่ยวอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะ แต่จริงๆเราทำงานเนาะ ไปดูใน IG นั้นสิ ไอซ์ ศรัณยู Official จะไปเที่ยวไหนไม่บอกหรอกเดี๋ยวรอดู ขอบคุณมากนะครับกำลังใจทุกคนนะครับ ใช่มีบางคนแบบเตือนด้วยนะเหมือนแบบ โอ้ยไปเที่ยวขนาดนี้ ใช้เงินขนาดนี้ไม่มีเงินเก็บระวังเหอะเงี้ย แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเราไม่เก็บตังค์ คือก่อนที่เราจะมาใช้ชีวิตแบบเนี้ยท่องเที่ยวแบบทั่วโลกแบบเนี้ยคุณเราทำงานมา16ปีอะ เราผ่านการเก็บตังค์ผ่านการ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่เราควรจะมีสร้างบ้านให้ตัวเองสร้างบ้านให้พ่อแม่ ปัจจัยพื้นฐานทุกอย่างที่ควรจะมีแล้วเราไม่มีหนี้ไม่มีสินด้วยอ่ะแล้วเราทำทุกอย่างจนครบหมดแล้วอ่ะเราก็มา ใช้ชีวิตในแบบที่เรามีความสุขก็คือเรา ชอบท่องเที่ยวอ่ะ และถ้าพูดแบบเร็วๆเลยนะคุณ ทุกวันนี้เรา ทั้งรายการทีวีทั้งงานจ้างทั้งอะไรที่เราทำอ่ะ คุณที่เห็นเราเที่ยวขนาดนี้ เรายังใช้เงินไม่ถึง 50% ของรายได้ที่เราทำงานต่อเดือนเลย จริงๆ คือเราเป็นคนไม่ได้ใช้เงินเยอะด้วยแต่แบบไม่ต้องห่วงเรา ไม่ต้องห่วงเรา เอาแหละเราไป ฟังเพลงเพลินๆของเราดีกว่า นี่น่าจะเป็นไลฟ์ในรอบแบบหลายเดือนของเรามากเลยอะไม่มีอะไรหรอกเราแค่รู้สึกว่า โลกเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากเนาะบางทีแบบเรามีความสุขดีชีวิตเราแบบ happy อะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่เราอยู่ในแบบ ที่แจ้งที่สว่างคือ สามารถมีคนเอา attitude ที่ไม่ดีมาเติมเรา ได้ตลอดเวลาเลย ซึ่งเรา ต้องไม่หวั่นไหวไปตาม attitude นั้นถึงแม้ว่าเราจะ หงุดหงิดกับมันบ้างในบางครั้งก็ตาม ฝันดี Good night.